วันนี้เราจะ ไปดูพ่อทำอาหารกันนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ช่องกายโคกกีครับจะมา ทำอาหาร
เมนูอะไรคะวันนี้
ต้มไก่บ้านครับสูตร บ้านโคกกีครับผม
ค่ะก็เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนการทำนะคะ
ครับ ติดตามกันเลยครับผมครับวัตถุดิบก็ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ใบเลื่อยครับเขาเรียกใบเลื่อย ซาคเมก็ผักจีฝรั่งเฮ้ย ผักกระจีปรัง
อืม
ครับแล้วก็ใบกะเพราครับผมนี่ครับตามนี้เลยครับ แล้วก็ตามด้วย นี่เลยครับเดี๋ยววางก่อน ไก่บ้านครับมาสดๆครับ ไก่บ้านครับไก่บ้านสดๆครับผม ครับเดี๋ยวเราจะเอาไปล้างให้สะอาดก่อนครับ นี่ครับ เนื้อไก่ครับผมเป็นไก่บ้านนะครับ เราต้องใช้ไก่บ้านนะครับเพราะว่าไก่เนื้อมันจะต้มแล้วมันจะมันครับ ถ้าไก่บ้านนี่ต้มแล้วมันจะ หอมอร่อย เอาครับปิดครับผม นี่เลยครับ นี่เลยครับไก่บ้านสดๆนะครับผม มาวางไว้ก่อนครับผมเตรียมเครื่องปรุง ครับผมแล้วก็ ข่าตะไคร้เอามาหั่นนะครับผม เตรียมเครื่อง ก่อนอื่นเราต้องทุบก่อนนะครับทุบให้มันตะไคร้มัน แตกละเอียดนะครับให้ มันจะได้เข้าเนื้อครับผม ข่าก็ทุบเข้าไปนะครับนี่ทุบเลยทุบทุบเข้าไปทุบ โอ้ทำไมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยว ถ้าทุบไม่แตกก็นี่เลยครับ นี่ครับผม โอ้แตกครับ แตกแล้วครับ
โกรธใครมาก็เอาความโกรธลงเลยนะคะ
ครับแล้วก็หั่น ปั๊บปั๊บอย่างนี้เลยครับ ตะไคร้ เข้าไป ทุบใบหน่อยครับทุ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 บ ครับเดี๋ยววางมีดก่อน นี่เลยครับม้วน ม้วนเหมือนเรามัดยางครับยางยืดนะ นี่ครับนี่ครับ เหมือนยางยืดครับ มัดเข้าไปอย่างนี้ครับผม แล้วก็ทุบอีกหน่อย โอเคครับ ต่อไปก็พริก เราต้องใช้พริกแห้งนะครับพริกสดมันจะไม่เข้าน้ำเข้าเนื้อครับผม พริกแห้งนี่เลยครับก็กะประมาณดูครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะแล้วก็ มี กระเทียมครับผมกระเทียม นี่เราใช้กระเทียมแบบนี้เลยครับนี่กระเทียมครับผม แกะไม่ต้องแกะเปลือกออกมากนะครับแกะมาก็ เดี๋ยว ต้องทุบด้วยนะครับกระเทียม โป๊กนี่ แบบนี้ครับผม ทุบไปเลยไม่ต้องกลัว เละนะครับ
แต่กลัวหล่น
ยิ่งเละยิ่งดี นี่ ยิ่งเละยิ่งเจีย นี่เลยครับใช้ลูกหนึ่งพอนะครับ เพราะว่าไก่บ้านตัวหนึ่งนี่จะใช้ประมาณนี้ครับเครื่อง นะครับซูมให้ดูหน่อยเครื่องต้มยำครับประมาณนี้ครับ โอเคครับ แล้วก็มีมะนาวด้วยนะครับลืมบอก มะนาวครับผมนี่ มะนาวครับเดี๋ยวมะนาวเราจะใส่ตามหลัง
<laughs> มะนาวนี่จำเป็นต้องใช้กี่ลูกคะ
เดี๋ยววาง ก็กะประมาณเอาครับเป็นสูตรกะประมาณนะครับไม่ใช่ <laughs> ต้องกะประมาณเอาเองครับผม
แล้วก็ชิมดูใช่ไหมคะ
เดี๋ยวพอเสร็จเราจะชิมให้ดูว่ามันจะอร่อยแค่ไหน
ค่ะ
ต่อไปครับ น้ำเทเดี๋ยวเทน้ำก่อน เราใช้น้ำกินนะครับน้ำ เทน้ำลงเลย ว่าประมาณ2 ลิตร น่าจะประมาณ2 ลิตรก็ประมาณดูว่าไก่เราเยอะแค่ไหน นี่ครับน้ำเราก็ตั้ง เลยครับแล้วก็ เดี๋ยวเปิดไฟก่อนให้มัน ลมต้องเปิด ไม่ต้อง แล้วก็จุดแก๊สไปเลยนะครับจุดแก๊สไปก่อนเลยนะครับมันจะได้ร้อน เอาเลยนะครับเดี๋ยว ปั๊บ นี่เลย ต้มไก่โอ้โห
โอ้โห รู้สึกไงคะเนี่ย
รู้สึกว่า มันจะเหม็นไหม
<laughs>
<laughs> โอเคครับ
ทุกคนก็ต้องระวังนะคะ
ต้มน้ำ เป็นสูตรเด็ดครับของบ้านโคกกีครับช่องกายโคกกี เดี๋ยว ครับผมหาเกลือไม่เจอเอาเจอแล้วครับ นี่คือเกลือนะครับ ก่อนอื่นใส่เกลือลงไปครับ ประมาณนี้ครับใส่เกลือไปปั๊บ ครับผมแล้วก็ แต่งสีด้วยพริกผงนะครับนิดหนึ่ง ไม่ต้องเยอะนะครับพริกผง
เผ็ดค่ะ
แต่งให้มันเป็นสีสันหน่อยครับเอาถ่ายดูหน่อย
อ๋อแต่งเป็นสีสัน
มันจะมีสีสันนะครับผม
โอเคค่ะ
โอเคแล้วก็
ต่อไปค่ะ
ต่อไป นี่เลยครับ เดี๋ยว อ้าวข่า เอาข่าไป ข่าตะไคร้ ตามที่เตรียมไว้เลยครับข่าตะไคร้ แล้วก็กระเทียมครับผมกระเทียม ทุบไว้แล้วกระเทียมครับ
อืม
นี่เลยครับกระเทียม ครับเข้าไปแล้วก็พริกแห้งใช้พริกแห้งนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ปั๊บ ถ่ายให้ดูหน่อยครับผม โอเคแล้วก็ ใบมะกรูด ใบมะกรูดลืมไม่ได้เลยนะครับ ของหอมครับ นี่กลิ่นหอมครับ หอมมากครับผม ฉีกให้มัน นี่มันจะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อครับ เดี๋ยวขอ เกลืออีกหน่อยแล้วกันเนาะกลัวมันไม่เค็มครับผม ครับเอาถ่ายดูครับประมาณนี้ครับก็รอสัก5 นาทีให้น้ำเดือดครับผม ตอนนี้เราก็มาเป๊กได้ครับ เป๊กรอได้ครับผม ครับเป๊กรอเลยครับเสือดำครับ สักเป๊กหนึ่ง ประมาณ5 นาทีครับรอให้น้ำเดือด
โอ้โห
กับข้าววันนี้น่าจะอร่อยจากเสือดำนี่เลยครับ
ตัดภาพค่ะ
หิวข้าวต้มไก่ร้อนๆ
สำลีหิว
หิวแล้วครับสำลี ครับ จากที่รอน้ำเดือดนะครับเราก็มาเด็ด ใบกะเพรารอนะครับเพื่อ มันจะได้ไม่เสียเวลานะครับ นี่ครับใบกะเพราครับเด็ดรอเลยครับ อันนี้ใบเลื่อยครับใส่ด้วย มีน้ำหน่อยครับเทออกหน่อย นี่ครับหั่นใบเลื่อยไว้รอเลยครับ ใบผักชีฝรั่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผักชีฝรั่งไม่ต้องหั่นละเอียดนะครับหั่นกำลังดีครับประมาณนี้ครับ นี่เลยครับ นี่หั่นเลยแบบนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยว ใส่ เพื่อเตรียมเครื่องไว้ปรุงครับผม ใส่เลยแบบนี้ครับแล้วก็มะนาวเตรียมไว้เลยครับมะนาว จะใช้ประมาณ 3-4 ลูกครับ เพื่อเพิ่มรสเปรี้ยว เปรี้ยวเผ็ดนะครับเป็นรสเปรี้ยวเผ็ดต้มยำไก่บ้าน นี่ครับใช้4 ลูกแล้วก็ เดี๋ยวเรียงไว้ครับ เพื่อเตรียมพร้อมที่จะปรุงนะครับ โอเคครับแบบนี้เลยแล้วก็ วางมีดก่อนแล้วก็ ใบกะเพราครับผม นี่ใบกะเพราเด็ดรอเลยครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เด็ดเลยปั๊บ เป็นกะเพราบ้านนะครับกะเพราสวนนะครับถ้ากะเพราปลูกขายมันจะไม่หอมนะครับ หอมมากครับเป็นกะเพราสวน เราต้องคัดมาอย่างดีนะครับใบกะเพรา ต้นมันจะออก สีอะไรสีม่วงม่วงหน่อยครับ
ม่วงม่วง
ใช่แล้วก็ใบมัน เนี่ยใบเล็กๆหน่อยใบใหญ่ใช้ไม่ได้นะครับ ใบใหญ่มันจะไม่หอมเพราะเขาจะใส่ปุ๋ยเยอะ อันนี้กะเพราสวนมันจะเป็นออกมาเป็นธรรมชาตินะครับ เขาจะไม่ใส่ปุ๋ย ให้มันออกมาเองปุ๊บมันจะหอม หอมกว่าครับ นี่หอมมาก เอาไว้ใส่โรยหน้า เวลาไก่สุกนะครับผม โอเคครับผม โอเคครับผม5 นาทีแล้วครับเปิดหม้อฝาหม้อดูครับผมเดือดหรือยังครับ เดือดแล้วเดือดหรือยังครับเดือดผุดๆเลยเห็นไหมครับต้องเดือดให้สุดๆนะครับ ไม่ต้องโมโหครับเดือดอย่างเดียวนะครับ
<laughs> มุกมุก
อย่าโมโห ให้เดือดอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ นี่ ไก่บ้านที่เตรียมไว้ครับเต็มเต็มเต็มเลยครับไก่บ้าน ใส่เข้าไปครับ ใส่ไปเลยครับอย่างนี้ หยิบใส่ทีละหน่อยนะครับเพื่อดับคาวจะได้ไม่คาวนะครับให้มัน สุกไปเรื่อยๆนี่เลยครับ โอ้โหไก่เยอะนะครับก็ นี่เลยครับใส่ไปเลย ครับใส่ไปเลยครับผม ใส่เลยเราไม่ต้องคนนะครับถ้าคนมันจะคาวนะครับออกกลิ่นคาวเราไม่ต้องคนครับปิดฝาไว้ เอาส่องดูครับผมไม่ต้องคนนะครับแบบนี้เลยครับ แล้วก็ปิดฝาไว้ประมาณ10 ถึง 15 นาทีครับผมแล้วค่อย มาดูว่ามันจะออกมายังไงครับ โอเคครับ ครับผมเราก็ได้หุงข้าวไว้แล้วครับข้าวหอมมะลิอย่างดีครับจากบุรีรัมย์ครับถิ่น ข้าวมะลิถิ่นภูเขาไฟนะครับ
ผ้าไหมสวยรวยวัฒนธรรมครับผมถ่ายใกล้ๆครับข้าวเม็ดสวยมากครับเดี๋ยวตักให้ดูครับผม นี่เลยครับสวยมากเม็ดโอ้โหข้าวหอมมะลิอย่างดีนะครับผมเนี่ย นี่เม็ดสวยมากครับเราเอามาจากบุรีรัมย์เลยนะครับผมถิ่นภูเขาไฟผ้าไหมสวยนะครับรวยวัฒนธรรม
โอเคครับผมนี่กินกับต้มไก่บ้าน ต้มแซ่บไก่บ้านนะครับต้มยำ ครับโอเคครับ ผ่านไป15 นาทีแล้วครับเรามาดูกันว่า มันจะโมโหขนาดไหนเฮ้ยเดือด
เดือดเดือด
เดือดครับไม่ใช่โมโหครับเดือด
โอ้โห
นี่เลยครับดูครับนี่สีสันสวยงามมากครับ โมโหสุดๆโอ้ยไม่ใช่เดือดสุดๆเดือดสุดๆครับผมอ้าว
เดือดเดือด
เราก็เปิดฝาไว้อย่างนี้เลยครับนี่ตั้งไว้อย่างนี้ แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปครับ นี่น้ำปลากับซอส ครับ ใส่ซอสเข้าไปครับ ใส่เข้าไปพอประมาณครับผมซอ
อันนี้เป็นสูตรอะไรนะคะ
สแม็กกี้สูตรบ้านๆครับสูตรบ้านๆกับแกล้มอย่างดีเลยครับผม น้ำปลานี่น้ำปลา น้ำปลาต้องใส่เข้าไปปรุงรส เข้าไปครับ ใส่พอดีก่อนครับแล้วก็อันนี้ขาดไม่ได้เลยครับสำคัญที่สุดครับผม
คืออะไรคะ
ขาดไม่ได้ครับแป้งนัวแป้งนัว บางคนพูดว่าแป้งนัวมันอาจจะไม่รู้จักผงชูรสครับผงชูรส
แป้งนัว อ๋อ ผงชูรสผงชูรส
แป้งนัวครับผม ใส่เยอะอร่อยเยอะใส่น้อยอร่อยน้อยครับ
แล้ววันนี้
เอาพอประมาณครับเดี๋ยวหัวล้าน นี่ครับพอประมาณครับ ใส่เข้าไปอีกหน่อยก็ได้
อ้าว เริ่มไม่พอประมาณแล้วนะคะ
อีกหน่อยนึงโอ้พอแล้ว เดี๋ยวหัวล้าน ครับแล้วก็
ตอนนี้ยังอยู่ดีอยู่ใช่ไหมคะ
ยังอยู่ครับเดี๋ยว เราก็คนอย่าไปคนนั่นนะครับคนอย่างนี้ครับ ประมาณนี้คนประมาณนี้ครับผม แล้วก็ชิมดูว่ามัน นี่เลยครับชิมดูว่า เค็มหรือเปล่า
เป็นไงคะ
เค็มพอดีครับแต่ว่า ยังมีอีกครับ นี่เลยครับนี่อุปกรณ์ครับอุปกรณ์อะไรครับนี่
อุปกรณ์อะไรคะเนี่ย
อะไรอุปกรณ์อะไร
เป็นที่คั้นเป็นที่คั้นค่ะคั้นมะนาวคั้นส้มอะไรอย่างนี้
มะนาวครับผมใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บ
อ๋อสะดวกนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวขยะอยู่นี่เอา นับแล้วก็ใส่ไปอีกใส่เยอะๆหน่อยครับ เป็นสูตรต้มยำ บ้านๆครับสูตรบ้านๆทำตามได้นะครับไม่สงวนลิขสิทธิ์ นี่เลยครับใส่เข้าไปอีก
อืมหอม
หอมมะนาวยิ่งขึ้น ใส่เข้าไปอีกครับเพราะว่า หม้อใหญ่ ใส่อีก
ก็ใส่ที่เราเตรียมไว้อะใช่ไหมคะ
นี่ เอาไปอีกเอาไปอีก ไปเรื่อยๆ โอ้โหกระเด็นออกไม่เป็นไรครับ กระเด็นใส่ฝาหม้อเดี๋ยวปิดไปมันก็ไปอยู่ในนั้นเหมือนเดิมครับผม ก็ประมาณนี้ครับใส่ไปอีกเอาใส่ไปอีกหน่อย เปรี้ยวๆหน่อย นี่ช่วงโควิดกินมะนาวเยอะๆนะครับช่วงโควิด มะนาวแก้ได้นะครับโควิด ใส่ไปอีกพอ เดี๋ยวชิม ขั้นตอนนี้ต้องชิมดูก่อนว่ามันเปรี้ยวพอหรือยังครับ น้ำตาลไม่ต้องใส่นะครับมันจะหวานเดี๋ยวเป็นเบาหวาน ลองชิมดู เป่าด้วยไม่งั้นลิ้นพอง
<laughs>
โอ้โหสุดยอด
สุดยอดนะคะพ่อเคมนะคะ
ครับขนาดเครื่องยังไม่ครบนะครับ เอาให้หมดเลยไหมเหลือชิ้นเดียว
เอาเลยค่ะ
เอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน จะจามแล้วนะคะทุกคน
ก็ <coughs> คนหน่อยครับ นี่เลยครับ รู้สึกว่ายังไม่ เค็มเท่าไหร่ก็ใส่ไปอีกหน่อย
โอ้โห
<coughs> เอาแล้ว
<laughs>
หลังจากที่ชิมก็เอาแล้ว อาการ
ไม่ใช่โควิดนะคะจะจามจะจามถึงเครื่อง
ถึงเครื่องถึงเครื่อง มันถึงเครื่องครับถึงได้ ไอ้นั่นครับนี่
เริ่มใส่เครื่องแล้วนะคะอาการ
ไม่ใช่โควิดครับผมถึงเครื่อง
<laughs>
ใส่เข้าไปเลยครับผักชีฝรั่งโรยเข้าไปครับ นี่โรยเข้าไปเอาถ่ายดูใกล้ๆโรยเข้าไป โรยผักชีฝรั่งเข้าไปใบกะเพราเข้าไปครับผม เห็นไหมครับผมมีคนจามแล้วสูตรเด็ด สูตรเด็ดจากบ้านลูกกี เรื่องมะนาวคนเดียวไม่เป็นไร
ไอกันทั้งบ้าน
นี่ เดี๋ยวขอกดดูดคุณ
เสียงดังหน่อยนะคะ
ขอกดดูดหน่อยครับเพราะว่า นี่แล้วก็ชิมดูอีกทีครับว่าเอาถ่ายดูใกล้ๆนี่ สวยงามมากอร่อย นี่ เนื้อไก่ล้วนๆเลยครับ นี่มัน ไม่มี
โอ้โห กล้องสั่นเลยนะคะ
โอ้แซ่บแซ่บ
โอ้โห หนักนะคะคนทำ
เอาครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับ
แล้วต่อไปทำไงต่อคะ
ปิดเลยครับผม
อ่า
นี่ ปิดเลย
หลังจากทำเราก็ต้องปิดทุกอย่างให้เรียบร้อยนะคะ
โอเคครับสูตรนี้สูตร ดูจากได้จากช่องโคกี ช่องไกลโคกีครับผม
<laughs> อาการออกแล้วนะคะ
<laughs>
โอเคค่ะ
โอเคครับผม
เดี๋ยวเราไปดู หลังจากทำเสร็จกันเลยดีกว่า เสร็จกันแล้วนะคะ เมนูอะไรนะคะ อีกรอบ
ต้มยำไก่บ้านครับผม
ค่ะ ก็อันนี้เป็นสูตรบ้านๆนะคะ ก็ไปทำตามกันดูได้
อร่อยมาก
นะคะอ่ะดูเอาพ่อกินให้ดูด้วย
นี่ครับ เนื้อไก่ นี่เลย
กลิ่นหอมนะคะ
อร่อยมาก
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะมีคลิปอื่นออกมาอีกนะคะ บ๊ายบายก่อนนะคนดูก่อน
บ๊ายบายแซ่บมากครับผม
บ๊ายบา ย